ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกวดหนูน้อยรักไทยครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งของเรานะครับได้แก่เด็กหญิงไข่มุกครับ น้องไข่มุกนะครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอ โอ้ยแม่ เราซ้อมกันเฉยๆทำไมต้องดีใจออกหน้าออกตาเชียร์อะไรขนาดนี้
พ่อกับแม่นี่ตื่นเต้นลูกเราเนี่ยจะเข้าประกวดครั้งแรกของโรงเรียนเลยนะ พี่รู้ได้ไงอนาคตลูกเราอาจจะได้เป็นนางสาวไทยก็ได้
อือหือขนาดนั้นเชียว
ใช่สิพ่อก็ลูกเราเนี่ยนะทั้งน่ารักเรียบร้อยมารยาทดีแหมเวทีที่บ่งบอกถึงความเป็นกุลสตรีแบบนี้ลูกเราได้แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กหญิงไข่มุกครับ อ่าแม่ เอออย่างเงี้ยเหรอที่ว่าเรียบร้อยอ่ะ
ลูกคะหนูจะไปประกวดหนูน้อยรักไทยไม่ใช่เหรอคะหนูทำตัวกระโดกกระเดกแบบนี้มันไม่ดีไม่งามเลยลูก
งั้นหนูต้องทำยังไงล่ะคะ
ง่ายมากค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่สอนนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นจากการเดินก่อนเดี๋ยวแม่เดินให้ด
อ่ามาดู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 
ู
ยังไงยังไง
อย่างนี้นะคะลูกเก็บมือชัดหน้าแล้วก็เดินแบบนี้ค่ะซ้ายขวาซ้ายเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
ไปทำให้แม่ดูหน่อยสิคะ
ไปไปไป อ่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยลูกเดินสวยก็ต้องไหว้สวยด้วยไหนหนูไหว้ให้แม่ดูสิคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ถวายบังคมเป็นหนังจากจากวงวงเลยนะลูก
เปล่าค่ะเมื่อกี้หนูแค่ละเล่น
โอ้
อืม
ยถ้าล้อเล่นเพลงงั้นไหว้สวยๆให้แม่ดูจริงๆหน่อยได้ไหมคะ
อืม
โอ้ยชื่นใจมากเลยลูกสุดท้ายแล้วนะคะลูกรอยยิ้มที่จะมัดใจคณะกรรมกา
นี่อย่างนี้ใช่ไหมแม่สมมุติกรรมการอยู่นี่ปุ๊บ
ร กว้างกว่านั้นอีกพ่อ กว้างกว่านั้นอีกพ่อ ใช่เลยแบบนี้เลยพ่อ
กลางกลางอังคาร
ไข่มุก
ขอโทษค่ะ
ขำต่อสิลูก
นี่ไม่ได้คิดจะห้ามกันหน่อยเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ห้ามนะพ่อ เมื่อกี้เนี่ยตอนลูกขำอ่ะแม่แอบเห็นอะไรก็ไม่รู้ดำๆอยู่ในปากลูกไหนอ้าปากสิลูก นั่นไง แมงกินฟันใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าหนูไม่ชอบแปรงฟันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้หนูแปรงฟันหรือยังไข่มุก นั่นไงแมงเลยกินฟันไปแปรงฟันที่ห้องน้ำเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเลยเอ้ยเจ็บอังคารเอ้ยรอด้วย
เดี๋ยวเรามาสอนลูกแปรงฟันกันนะพ่อนะ
อือฮึ
รู้ไหมจ๊ะ ว่ายาสีฟันดาร์ลี่เนี่ยนะ มีทั้งฟลูออไรด์และแคลเซียมช่วยป้องกันฟันผุ ต่อไปนี้เนี่ยหนูต้องแปรงฟันทุกวันนะคะ วันประกวดฟันหนูจะได้สวยๆ อ้าวพ่อ
หืม
ยังไม่แปรงฟันอีกเหรอเนี่ย
กำลังค้าง
ยังค้างอยู่เหรอ
โอ้ยค้างสิ
<laughs> มาเดี๋ยวแม่ช่วยนะ
เฮ้ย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 
วิ
เฮ้ย
ได้ยัง
หายแล้ว เฮ้ยหายแล้ว
แปรงเลยพ่อ โอเค
อืม
มาเดี๋ยวแม่แปรงด้วยอืม
ดาร์ลี่ Double Action เติมพลังรอยยิ้มให้ทุกคนในครอบครัว